สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับคุณครูอายในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้จะขึ้นในหัวข้อเรื่องใหม่นะคะ หัวข้อเรื่องใหม่ของเรามีชื่อว่าเศษส่วนนั่นเองอ่า นี่เลยนะคะ นี่คือเรื่องใหม่ที่เราจะเรียนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปสำหรับเตรียมความพร้อมในการที่จะเรียนเรื่องเศษส่วนนั่นเองนะคะ เพราะว่าในช่วงชั้นป .สาม พวกหนูได้เรียนเรื่องเศษส่วนกันมาแล้ว ในการเรียนในที่นี้ก็จะเป็นการเขียนเศษส่วนเขียนแบบไหน อ่านเศษส่วนอ่านยังไงใช่ไหมคะ แล้วความหมายของเศษส่วนคืออะไร นี่พวกหนูเรียนกันมาแล้ว ดังนั้นคลิปนี้ค่ะ จะเป็นคลิปที่ไว้ให้นักเรียนทบทวนก่อนที่จะเริ่มเรียนเศษส่วนในระดับชั้นป .สี่ นั่นเองนะคะ ดังนั้นเราไปดูกันเลย อันดับแรกนะคะ เรามาดูเรื่องความหมายกันก่อนเนาะ ความหมายเศษส่วนก็คือหมายถึงส่วนหนึ่งหนึ่งของจำนวนทั้งหมดที่แบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน อ่า นักเรียนจำไว้นะคะ เศษส่วนของเราจะมีการแบ่งออกเป็นส่วนส่วนและเท่าๆกันด้วยนั่นเอง อ่า ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างที่ครูอายจะยกให้เลยเนาะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือการที่ครูอายเนี่ย ยกตัวอย่างพิซซ่ามา ซึ่งพิซซ่าของครูอายมีหลายหน้ามาก และมีทั้งหมด หก ชิ้น แต่พิซซ่าเนี่ยเรารวมเป็นหนึ่งถาดใช่ไหมคะ เราแบ่งออกมาเป็นส่วนส่วนเท่าๆกันได้ หก ส่วนนั่นเอง ซึ่งครูอายจะเลือกกิน หนึ่ง ส่วนนะคะ อ่า ว่าจะเลือกกิน หนึ่ง ส่วน ซึ่งว่าจะกินส่วนที่เป็นหน้าซีฟู้ด อ่า สมมติว่าครูอายกิน พิซซ่าที่เป็นหน้าซีฟู้ดนะคะ ซึ่งสามารถนำมาเขียนเป็นเศษส่วนได้ ซึ่งเขียนได้เป็น อ่า เศษหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะคะ ซึ่งด้านบนนะคะ ด้านบนเราจะเรียกมันว่าเศษ นักเรียนพอจำได้ไหมเอ่ย ด้านล่างเรียกว่าอะไรคะ ด้านบนเรียกว่าเศษแล้ว ด้านล่างมันก็จะเป็นส่วนนั่นเองนะคะ อ่า ดังนั้นนักเรียนคะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเศษและส่วนเนี่ย แล้วตัวไหนจะรู้ได้ยังไงว่าจะต้องใส่หนึ่งเป็นเศษ ต้องใส่หกเป็นส่วนนั่นเอง อ่า เดี๋ยวครูอาอธิบายก็คือเศษของเราเนี่ยค่ะ มันก็คือจำนวนที่เราต้องการหรือที่เราเลือกนะคะ ที่เรา ต้องการ หรือที่เราเลือกจากทั้งหมด ที่แบ่งเป็นส่วนนั่นเองอ่ะ จากทั้งหมด ที่แบ่ง เป็น ส่วนส่วนนั่นเองนะคะ ส่วนคำว่าส่วนของเรานะคะ มันก็มีความหมายหรือมันหมายถึงจำนวน ทั้งหมด ที่ แบ่ง ออก เป็นส่วนส่วนนั่นเองค่ะ ดังนั้น อ่าแบ่งออกเป็นส่วนและส่วนจะเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะรู้ได้ทันทีว่าอย่างเช่นเมื่อกี้นะคะครูอายยกว่าครูอายเลือก พิซซ่าหน้าซีฟู้ดมาหนึ่งหน้า สามารถเขียนเป็นเศษส่วนในพิซซ่านี้ว่าครูอายกินเป็นเศษส่วนเท่าไหร่ใช่ไหม ดังนั้นก็สามารถที่จะ บอกได้เลยว่าครูอายกินเป็นเศษหนึ่งส่วนหกซึ่งหนึ่งมาจากจำนวนที่เราต้องการก็คือจำนวนที่ครูอายกินนั่นแหละ ส่วนหกของเรามาจากจำนวนที่มันแบ่งออกเป็นเศษอ่าเป็นส่วนส่วนทั้งหมดเลยก็คือมันมีทั้งหมดหกหน้านั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ เราสามารถเขียนเศษส่วนได้ในแบบนี้ และให้นักเรียนเข้าใจเลยเนาะ ดังนั้นนักเรียนคะ ไอตัวเศษหนึ่งส่วนหกเนี่ยค่ะ มันสามารถอ่านหรือมันสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าแบบนี้นั่นเองนะคะ ก็คือ เศษอ่าเราจะขึ้นต้นคำว่าเศษตามด้วยตัวเลขที่เราต้องการเลยก็คือเศษหนึ่ง หรือตามด้วยโจทย์นั่นเองเศษหนึ่ง ส่วนอ่าคำว่าส่วนและต่อด้วยตัวเลขเลยค่ะ ส่วนหก ดังนั้นอ่านี่คือการทบทวนนะคะ การอ่านเศษส่วนเนาะก็จะได้ว่าข้อนี้นะคะมันสามารถอ่านได้ว่าเศษหนึ่งส่วนหกนั่นเอง อ่านี่คือการทบทวนเนาะดังนั้นเราไปดู ตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างในที่นี้นะคะ นักเรียนน่าจะทำกันได้ ก็คือการที่นักเรียนดูจากรูปภาพอ่าเขาแลเงามากี่ส่วนให้เรา เขียนเป็นเศษส่วนนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนจากการที่นักเรียนดูรูปที่หนึ่งก่อนอ่านี่คือรูปที่หนึ่งนะคะ รูปที่หนึ่งอันดับแรกนักเรียนจะต้องดูทั้งหมดก่อนว่ามันแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ส่วน แล้วเขาต้องการคำว่าต้องการก็คือการแรงเงานั่นเอง กี่ส่วนนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นรูปนี้เราก็จะได้ว่ามันมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ส่วนค่ะ แสดงว่าเศษส่วนของเราด้าน ตัวที่มันเป็นส่วนจะต้องเป็นห้า เพราะว่ามันคือส่วนทั้งหมดใช่ไหมคะ ทีนี้เขาต้องการที่จะทราบว่าเขาแลเงาไปกี่ส่วน แล้วสามารถเขียนได้เป็นเศษส่วนเท่าไหร่ ดังนั้นการแลเงาของเขานะคะ ก็แลเงาแค่สองส่วนค่ะ ก็คือส่วนที่เขาต้องการนั่นเองแค่สองส่วน ดังนั้นเราสามารถที่จะเขียนเป็นเศษส่วนได้เลยค่ะ อ่า เขียนได้แบบนี้เลยนะคะ เราสามารถเขียนได้เป็นเศษสองส่วนห้านั่นเองเนาะ หรือจะสามารถเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ เศษสองส่วนห้า นี่เลยค่ะ ไม่ยากเลยเห็นไหม พอจะจำกันได้หรือเปล่า ดังนั้นนะคะอ่า ข้อที่หนึ่งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองก็ง่ายมากเลย นักเรียนก็แค่นับตัวที่เขาต้องการ หรือตัวที่เขาแรงเงาจากทั้งหมดกี่ส่วนนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถเขียนได้ว่าเขาแรงเงาไป หนึ่ง สอง สาม สี่ เขาแรงเงาไปทั้งหมดสี่ส่วน จากทั้งหมดนะคะ จากทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ยจากทั้งหมดหกส่วนนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีทั้งหมดหกช่องนั่นเองเนาะ ดังนั้นเราก็สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษสี่ส่วนหกนั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เขียนเป็นตัวหนังสือหรือเขียนคำอ่านของมันนะคะ ก็จะได้ว่าเศษสี่ส่วนหกนั่นเองนะคะ เห็นไหม ดังนั้นวันนี้ค่ะ แบบฝึกหัดของเราจะอยู่ในรูปแบบนี้เลย ไม่ยากเลยนะคะ นักเรียนแค่ดูรูปภาพ แล้วนำมาเขียนเป็นเศษส่วนพร้อมเขียนคำอ่านหรือเขียนตัวหนังสือนั่นเอง นักเรียนอย่าลืมนะคะ เวลาที่นักเรียนเขียนตัวหนังสือนักเรียน อ่า ขอโทษทีค่ะ นักเรียนอย่าลืมระบุคำว่าเศษก่อนอันดับแรกเนาะ เพราะว่าบางคนอาจจะติดว่าสองส่วนห้า สี่ส่วนหก ในการอ่านที่ถูกต้องนักเรียนจะต้องอ่านว่าเศษสองส่วนห้า หรือเศษสี่ส่วนหกนั่นเอง เห็นไหมคะ อ่ะ ดังนั้นสำหรับวันนี้นะคะ เรามีตัวอย่างเพิ่มมาอีก ตัวอย่างของครูอายนะคะ เขาบอกว่างเปล่ามาใช่ไหม ครูอายยกตัวอย่างเป็นเศษสามส่วนสี่ ต้องการให้นักเรียนวาดรูปเศษส่วนรูปนี้นะคะ โดยเขากำหนดว่าเศษสามส่วนสี่ อันดับแรกค่ะ นักเรียนจะต้องดูก่อนว่า ส่วนมันมีทั้งหมดกี่ส่วน อ่า ส่วนมันมีทั้งหมดสี่ส่วน ดังนั้นเราจะวาด ในที่นี้นักเรียนอาจจะวาดเป็นวงกลม อ่า ขอโทษ วงกลมหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นั่นเองนะคะอ่า รูปแบบของเราสามารถวาดได้หลากหลายนั่นเองเนาะ ดังนั้นในการวาดนะคะ นักเรียนจะต้องวาดและแบ่งสัดส่วนของเราให้เท่ากับตัวโจทย์นั่นเองนะคะ อ่า ยกตัวอย่างเช่น วงกลมของครูอาย แบ่งเป็นสี่ส่วนตามที่โจทย์ต้องการแล้วนะคะ หรือใครที่บอกว่าจะวาดเป็น อ่า สี่เหลี่ยมค่ะ สี่เหลี่ยมก็แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ นักเรียนพยายามวาดให้มันเท่าๆกันนะ อย่าวาดแบบอย่างนี้นะ อ่ะ แล้วก็มาแบบนี้ ซึ่ง อ่า ตัวนี้นะคะ นักเรียนจะผิดทันทีเพราะว่าเศษส่วนของเรามันจะต้องวาดให้ส่วนทุกส่วนพยายามให้เท่ากันที่สุดใช่ไหม ซึ่งตรงนี้ไม่เท่า ตรงนี้ไม่เท่านั่นเองเนาะ อ่ะ ดังนั้นในการวาดเศษสามส่วนสี่ อ่า เศษส่วนของเราในการวาดเศษสามส่วนสี่ได้แล้วค่ะ ดังนั้นนักเรียนก็สามารถดูซิว่าโจทย์เขาต้องการแรงเงากี่ส่วนก็คือสามส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถแรงเงา อ่า แรงเงาในที่นี้สามารถใช้ดินสอ ใช้ปากกา หรือใช้สีในการระบายหรือการขีดแบบ อ่า ที่ครูไอขีดอยู่ตอนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเราจะต้องแรงเงาสามส่วนนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ นักเรียนก็สามารถแรงเงาแบบนี้เลยในการวาดรูปเศษส่วนเนาะ อ่า ดังนั้นตัววงกลมครูไอก็ระบายได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสี่เหลี่ยม ก็สามารถแรงเงาได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่า ดังนั้นนักเรียนคะสองตัวนี้นะคะ เป็นเศษส่วนที่เท่ากันเพราะว่า อ่า จากรูปภาพมันมีส่วนที่ต้องการหรือส่วนที่แรงเงาสามจากทั้งหมดสี่ซึ่งมันก็มาจากตัวเศษส่วนตัวนี้นั่นเองนะคะ ดังนั้นเวลาที่นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะ นักเรียนจะวาดรูปเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ขออย่างเดียวคือวาดให้มีส่วนเท่าๆกันนั่นเองนะคะอ่ะ ยกตัวอย่างอีกข้อนึงนะคะ อีกเศษส่วนหนึ่งเศษส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าครูอายบอกว่าเป็น เศษ สองส่วนสอง นักเรียนจะวาดภาพได้ยังไงนะ เศษสองส่วนสองวาดภาพได้ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนก็ดูจากการที่เขาต้องการทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย ก็มีทั้งหมดสองส่วนใช่ไหมคะ นักเรียนก็อ่านำมาวาดรูปซึ่งอ่ารูปครูอายวาดในลักษณะนี้ โดยเขาต้องการให้นักเรียนเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน ซึ่งสองส่วนครูไอก็นี่เลย วาดแบบนี้เลยอ่ะมันอาจจะยังไม่เท่ากันนะคะ ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงพยอ่าเวลาวาดนะคะ นักเรียนพยายามให้มันเท่ากันให้ได้มากที่สุดเนาะอ่าดังนั้นตอนนี้ครูไอวาดได้สองส่วนแล้วค่ะ ทีนี้ในการแรงเงา นักเรียนจะต้องมาดูว่าเขาต้องการแรงเงาเท่าไหร่ ซึ่งข้อนี้นะคะ หรือตัวอย่างนี้เขาต้องการแรงเงาสองส่วนเลย นักเรียนก็ แรงเงาทั้งหมดสองส่วนได้เลยค่ะ ก็คือแรงเงาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ ก็คือ เราต้องการแรงเงากี่ส่วนก็แรงเงาเท่ากับที่ส่วนมันกำหนดมาให้หรือส่วนที่มันต้องการเลยเนาะ ดังนั้นนี่เลยนะคะ รูปข้อนี้ก็จะได้เป็นเศษสองส่วนสองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะอ่ะเห็นไหมไม่ยากเลยเนาะ ดังนั้นนักเรียนขาวันนี้แบบฝึกหัดของเราก็จะไม่ต่างจากตัวอย่างที่ครูอายยกเลยนะคะ ก็จะมีการวาดรูปจากตัว โจทย์ที่เขากำหนดให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ ดูรูปภาพแล้วให้นักเรียนเขียนเศษส่วนนั่นเองนะคะ เป็นการทบทวนเรื่องเศษส่วนเนาะ ดังนั้นการบ้านของครูอายนะคะ ก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่ หกจุดหนึ่ง หน้าที่สองและสามนะคะ ทำเฉพาะข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ เป็นการทบทวนเนาะ อ่า ทำแค่ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ โดยแบบฝึกหัดในที่นี้ค่ะนักเรียน จะเป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองแล้วนะคะ นักเรียนคะ เวลาที่นักเรียนไปอ่าทำในแบบฝึกหัดนักเรียนหยิบแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มที่สองขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้าสองและสามโดยทำแค่ข้อหนึ่งและข้อสองเท่านั้นนะคะ ดังนั้นถ้าใครทำเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่งการบ้านคณิตศาสตร์นะคะอ่าสำหรับวันนี้การเตรียมความพร้อมหรือการทบทวนเรื่องเศษส่วน ครูไอก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ